หมกฮวกกบจ้า แม่ลิน <laughs> ปากไก่ หมดทุกคนละจ้าพี่น้องจ้าจ๋าไฮโซ น้องวิวหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ายายเอ็ดหมกหม้อฮวกให้เราได้บัดนี้ หมกหม้อฮวกกบจ้ะ มันบ่มีเตาถ่านมันค้านดังไฟเนาะฮ้อนแดด คนน่ะแม่ลินดู ลูกโดดจ้ะแม่ ทัพพี่นี่มอบให้แม่ลิน จะพาข่อยกินแต่เนื้อย่างไปบ่ว่า มาเด้อบัดนี้เด้อเด้อเด้อ กินไอ้ หมกฮวกกบ สาม แม่ลิ้นปลาไก่ กินหมกฮวกน้ำข่อยบัดนี้ น้องจ๊ะจ๋าน้องไฮโซโบใหญ่ น้องวิวบ่สุผู้สุคนนะจ้ะพี่น้อง เอิ้นเบิดสุคนละจ้ะ หมกฮวก แม่ลินบอกก็ข่อยหมกใส่หม้อใส่หม้อเพิ่นนะข่อยได้กินผู้เดียวบัดนี้เบิ่งแหน่ข่อยซื้อมาตั้งหลายมื้อน่ะข่อยอัดช่องฟรีซไว้จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆนำ แม่มิลาจ้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง กินนั่นหมกฮวกน้ำยายเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคนละจ้ะ อันแม่ลินเราบอกแต่ข่อยหมกอันหมกหม้อก็ได้อันแม่มิลาซั่น เขาเลยหมกอันฮวกกบนะจ้ะหมกหมกหม้อใส่ผักอีตู่ใส่ลูกโดด มาเด้อมาแซ่บๆน้ำยายจ้ะ ฮ้อนๆอยู่ ไอห้วยอยู่ มันบ่มีใบตองเนาะจ้ะเนาะ บ่มีใบตองมันบ่คืออยู่บ้านเรา บ่มีใบตองบ่มีอั่น มันคร้านดังไฟ ยำปัดๆแล้วแม่ลิน ปลาไก่ ไฮโซว่า ของมักหนูเด้อนั่นแม่ว่าซั่นอีฮวกเหงา น้องจ๊ะจ๋าน้องวิวมื้อน่ะจ้ะ มากินน้ำยาย ไฮโซ อันแม่สิจ่งใส่ช่องฟรีซไว้ให้เด้อ น่ะฮวกกบแม่สิจ่งใส่ช่องฟรีซไว้ มาจั่งค่อยกินสิสิเอาะสู่กินดอก แซ่บคักแซ่บแน่ ก็ญ้อนแม่ลินบอกแต่ข่อยอั่น หมกหม้อหมกหม้อเอา พี่พูนหมกหม้อใส่ผักอีตู่พะนะ แซ่บแซ่บจ้ะ ซื้อมาแต่ตลาดบ้านห้วยเดื่อหนองบัวแหมจ้ะคันได้ไปก็ซื้อมาหลายเนาะเพิ่นเฮ็ดถุงละร้อยหั้นล่ะซื้อมาหลายถุง อันเพิ่นใส่ขี้แล้วเนาะใส่ขี้แล้วเพิ่น เพิ่นใส่น้ำแข็งไว้แหมจ้ะวางไว้น้ำแข็งแล้วเพิ่นเฮ็ดสดสดซะเหรอหลายหลายเฮ็ดถุงละร้อยละร้อยซื้อมาหลายถุงอยู่จ้ะ เอามาเข้าช่องฟรีซไว้ อัน ยามเราอยากเราก็เฮ็ดกินยามใดก็ได้นะจ้ะ อึ่งคือกัน เป็นอึ่งเป็นเห็ดเผาะเป็นหยังคือกัน คือเอามาเก็บเข้าช่องฟรีซไว้เบิดบัดนี้ นอกฤดูกาลมันค่อยกินบัดนี้ เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดดินอิหยังคือคือกันจ้ะ เป็นบักกอกแต่ตำบักหุ่งมื้อนี้ เอามายามมันหลายเราก็ซื้อมาไว้ใส่ช่องฟรีซไว้บัดนี้ อยากยามพู้นล่ะยามมันบ่มีแหมจ้ะเราก็ได้เอาออกมากินคือเก่า บัดนี้อีฮวกก็เลยเอามาหลายบ่มีผู้กินนำเดะนี่จ้ะ มีผู้กินนำดอกเขากินบ่เป็นลูกก็ได้ กินเป็นอยู่แต่ว่าเขาบ่มัก แซ่บแซ่บปลาไก่แซ่บคัก แม่ลินคำนี้ให้เจ้า ข้อยแกล้งเจ้าซื่อดอก มื้อคืนข้อยเข้าไปหาเจ้า <laughs> เน็ตหมุนข้อยเลยออกมา <laughs> ข้อยออกมาแล้วก็ไปหายามพี่น้องข้อย <laughs> ปลาไก่เอ้ยจ๋าจ๋าไฮโซน้องวิว ถ้ามักคือยายกะ มายายสิอัดช่องฟรีซไว้ท่าเด้อยายอัดช่องฟรีซไว้หลายๆยายมัก ยามมันนอกฤดูกาลเราอยากหยังเราได้กินหมดมันมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะมันสิไปแซ่บตอนมันบ่มีเนาะ ตอนมันเบิดฤดูนะมันสิไปแซ่บโลด ลูกโดดอะใส่ซื่อๆใส่แม่ลินได้ลูกโดด อืม แม่ลินปลาไก่มุงในลูกโดด ข้อยบ่กล้ากินดอกข้อยย้านข้อยเผ็ด <laughs> ข้อยใส่แม่ลินกับปลาไก่ มาโลดข้อยสิเฮ็ดสู่กิน ทุกอย่างของนอกฤดูกาลอยู่เรือนข้อยสิมีเบิดทุกอย่าง <laughs> ข้อยเป็นมักข้อยมักไปแหมจ้ะ ข้อยมักไปซื้อมาแล้วข้อยมาอัดไว้เนาะคันไปเห็ดเผาะจั่งซี้ข้อยเอามาเทื่อละห้าหกโลเดะช่วงมันอ่อนข้อยค่อยซื้อเดะช่วงมันอ่อนมันเกิดใหม่ใหม่น่ะข้อยสิซื้อมาอัดไว้โลด อันนี้เรื่องจริง <laughs> ลูกว่าเอาไปหยังกะดอกกะเดี้ยลูกก็บ่กินนำเดะเห็ดเผาะก็ดาย ลูกบ่มักกิน <laughs> ข่อยมักเอามาอัดไว้ ข่อยก็กินผู้เดียวคือว่านั่นล่ะ ข่อยอยากหยังข่อยก็ได้กินหมดข่อยยามไปที่ข่อยอัดมาอัดมา <laughs> ข่อยว่าจั่งซี้ซื้อโลดแพงก็ซื้อ ซื้อเลขเบิดหลายกว่านี้ดอก ข่อยว่าลูกข่อยก็หัวขวัญซื่อๆดอกว่า คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมยายจ้ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า